มาตามคาดเลยครับกับเงินหมื่นเฟส2นะฮะที่รัฐบาลออกมาบอกว่าจะได้ก่อนตรุษจีนแน่นอนรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้ยศจะมา SUM UP ให้ฟังครับ รายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยทางคุณเผ่าภูมิครับโรจนสกุลนะฮะรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยได้มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ครับโดยข้อแรกนะฮะอย่างที่เรารู้หลักเกณฑ์กันก็คือคุณต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปข้อมูลณวันที่ 15 กันยายน 2567 ในขณะที่เรื่องของเงินเดือนครับแล้วก็เรื่องของรายได้ประจำปีคุณลองนึกกันซิลองดูกันซิว่ารายได้ตลอดทั้งปีของคุณเนี่ยเกิน 840,000 บาทหรือเปล่าถ้าคุณเกินคุณไม่ผ่านข้อนี้นะฮะส่วนข้อต่อไปครับคือคุณต้องมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันย้ำนะฮะว่าทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทถ้าคุณเกินคุณก็ไม่ผ่านข้อนี้เช่นเดียวกันโดยข้อมูลนี้จะนับถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2567 ครับ และข้อต่อไปนะฮะก็คือคุณต้องไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์หรือพม.อย่างเช่นบ้านพักคนชราเพราะถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้คุณอาจจะไม่ได้สิทธิ์นี้และข้อต่อไปครับคุณต้องไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดไม่ใช่ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีผู้ต้องกักขังหรือผู้ต้องกักกันเอาเป็นว่าง่ายๆเลยคือคุณต้องไม่มีคดีความถ้าคุณไม่มีคดีความคุณก็ผ่านข้อนี้ไปครับแล้วข้อที่6นะฮะข้อต่อไปเลยคือโครงการนี้ คนที่จะได้คุณต้องไม่เคยได้เงินหมื่นจากรัฐบาลมาก่อนหน้านี้ด้วยแต่ถ้าว่าในเฟสที่1คุณได้ไปแล้วเฟส2คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ครับเอาล่ะหลังจากที่เราติ๊กถูกทุกข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเราคุณสมบัติผ่านต่อไปล่ะอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำก็คือการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะฮะเพราะว่าคุณสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าณตอนนี้สถานะของคุณเป็นอย่างไรติดปัญหาข้อไหนอยู่หรือเปล่าหรือคุณผ่านเงื่อนไขทุกข้อถ้าคุณผ่านเงื่อนไขทุกข้อ27 มกราคมนี้คุณได้เงินหมื่นแน่นอนครับแต่ที่สำคัญเช็คก่อนนะฮะว่าไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีแล้วหรือยังและการผูกพร้อมเพย์นี้เนี่ยต้องผูกกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้นและต้องผูกให้ทันวันที่ 22 มกราคมนี้ ถ้าคุณผูกก่อน 22 มกราคมนี้ 27 คุณรอรับเงินได้เลยครับแต่ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดไปผูกไม่ทันล่ะหรือพอไปผูกแล้วมันเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นอันนี้ยังไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเพราะว่ายังมีรอบเก็บตกให้อีกทั้งหมด3รอบด้วยกัน โดยจากข้อมูลครับถ้าเกิดว่าในรอบแรก 27 นี้คุณไม่ได้เงินรอบเก็บตกรอบต่อไปเนี่ยเขาจะมีการโอนเงินให้ก็คือ 28 กุมภาพันธ์แต่มีเงื่อนไขนะครับว่าคุณต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จก่อนวันที่ 25 กุมภาพันธ์คุณถึงจะได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่ากุมภาพันธ์นี้ยังทำไม่เสร็จยังติดปัญหาอยู่ยังมีรอบที่2ครับก็คือรอบเดือนมีนาคมนะฮะที่เขาจะโอนเงินให้เนี่ย28 มีนาคม แต่ก็มีเงื่อนไขเหมือนกันครับก็คือคุณต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จก่อนวันที่ 25 มีนาคมครับ มาถึงรอบสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าทั้ง2รอบยังติดปัญหาอยู่รอบสุดท้ายเดือนเมษายนเขาจะโอนเงินให้วันที่ 28 เมษายนแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จในวันที่ 23 เมษายนนะฮะถ้าผูกเสร็จปุ๊บเงินหมื่นคุณได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าในรอบสุดท้ายรอบเก็บตกเดือนเมษายนนี้มันยังคงติดปัญหาอยู่และไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ทันหมายความว่าคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้เงินหมื่นนี้อีกแล้วนะฮะเพราะถือว่าคุณจะสละสิทธิ์ไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นฝากถึงพี่ๆทุกคนคุณลุงคุณป้านะฮะไปผูกพร้อมเพย์กันเยอะๆและลองไปตรวจสอบกันซิว่าข้อมูลของเรานั้นผ่านทุกเงื่อนไขหรือเปล่าถ้าผ่าน 27 นี้รอรับเงินได้เลยครับ